วันนี้นะครับนิกพาท่านผู้ชมแล้วก็พี่ออนมาไหว้พระทำบุญที่วัดพระศรีมหาธาตุนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทำบุญกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ทางเข้านะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป นมัสการนะครับพระธาตุกันข้างในนะครับ ตามนิกมาเลยครับพี่ออน ไปเลยค่ะ
พี่ออนครับ เรามานั่งสมาธิหน้าองค์พระธาตุกันเถอะครับ องค์นี้เรียกว่าสมเด็จองค์ประถมนะครับพี่ออน
อ๋อเหรอคะ
วันนี้นิกก็มาทำบุญนะครับ เดี๋ยวนี้จะมาบอกวิธีการทำบุญที่ถูกต้องเนาะแบบย่อๆนะครับ
ก่อนอื่นเราก็ทำบุญที่ตู้นะครับ แล้วก็เดินมาจุดเทียนอธิษฐานแล้วก็ปักนะครับ แสงสว่างจากเทียนก็จะช่วยทำให้เรามีความสว่างไสวในชีวิตนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาจุดธูปนะครับ แล้วก็นำไปกราบไหว้ขอพรหน้าพระนะครับ หลังจากที่เราปักธูปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำดอกไม้ไปวางหรือไปปักไว้ที่กระถางนี้นะครับ เฮ้ย นี่วางถูกต้องไหมครับพี่ออน
วางดีๆสิ ถูกต้องแล้ว
หลังจากที่เราถวายดอกบัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำทองคำเปลวนะครับ ไป ติดนะครับ ที่พระพุทธกันนะครับ เป็นนั้นว่าจบขั้นตอนการไหว้ที่ถูกต้องนะครับ
อิ่มบุญแล้วครับ วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ